สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง พบกันซุมื้อพี่น้อง กับกับข้าวกับปลาเรา ข้าวแลง ข้าวเช้า ข้าววัน แนวกินหลากหลายอย่างครับ เอาผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลก์กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ พูดคุยเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมู ใส่หนัง ใส่ตับ ใส่ไส้อ่อน จวดๆ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย ผักยกสวนนี่คือเก่า มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง จวดๆครับ จวดๆ หลังเลิกงานก็พบพ้อกันซุมื้อครับ มาพี่น้อง ข้าวเหนียว คุยคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เนี่ย ตับครับ อืม อืม แซ่บเสยพี่น้อง นัวตับ ตับหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ได้ทูนมาพร้อมพี่น้อง ปั้นข้าวคำใหญ่ๆครับ <coughs> คุยลาบหมูเข้าไป เฮ้ย ไป อืม อืม กรอบหวาน คุยยากตรงนี้พัวเลยพี่น้อง ใส่พัวเลย จั่งได้คำใหญ่ อืม อืม หอมข้าวคั่วพี่น้อง เปรี้ยว เค็ม เผ็ด นัว สุดยอดแล้วพี่น้องลาบเนี่ย โอ้ อ่า เห็นขาวๆจั่งซี้เผ็ดเด้อพี่น้อง เจอไปหน่วยหนึ่งว่าหั่นเอาอีกหน่วยดูพี่น้องเนาะ มันพริกหยวกว่าแม่นเด้อพี่น้องเผ็ดเลยล่ะ อ่า เบิ่งมะระเข้ากันบ่กับลาบหมูพี่น้อง เข้ากันเบิด อ่า อู้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องบักพริกเนี่ย เผ็ดเลยล่ะ อ่า อู้ ลองกินกะหล่ำแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง ลิ้นชาเลยอะ อืม หอมข้าวคั่วหอมพริกป่น พริกป่นกับข้าวคั่ว คั่วใหม่ใหม่ตำใหม่ใหม่พี่น้องแซ่บ บักนาวสดบีบเข้าไปอีก โอ้ ครับ หอมเปรย์ ผักชี ต้นหอม สะระแหน่ อื้อ จวด ใบงาเกาหลีพี่น้อง ใบงากับลาบ หอม นี่เขาเอิ้นผักหยังพี่น้อง ผักกาดบ้านเราบ่ มันนัวตับนำพี่น้องเนี่ยตับ อืม ใบงาหอมดีพี่น้อง ใบงาครับ ตักลาบใส่ห่อไปเลย ใบงาห่อลาบครับ อืม อื้อหือ โอ้ย คำใหญ่หลาย โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จวดขนาดครับ แซ่บ โอ้ โดนๆได้กินเที่ยเด้อพี่น้อง ลาบหมูเนี่ย เอาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีกับข้าวมาส่งซุมื้อ กับข้าวเปลี่ยนไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย แล้วแต่วัตถุดิบมีหยัง หรือคิดอยากกินหยังเนาะพี่น้อง แล้วฝากคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง แซ่บๆกับ chanchaonchim ครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แซ่บเสย